ครับ
เมื่อไหร่ประเทศไทยจะไม่มีคอร์รัปชันสักทีคะ
ไม่รู้ว่า เมื่อไม่มีประเทศอะไรจะเกิดก่อน คืองี้ครับ ขออนุญาต
ค่ะ
พูดถึงเรื่องคอร์รัปชันนิดนึง คืองี้ครับ อย่างประเทศที่ได้คะแนนสูงสุดใน Corruption Perception Index เนี่ย ก็คือพวกเดนมาร์ก นิวซีแลนด์ นอร์เวย์ ฟินแลนด์ เขาก็ได้ 89 คะแนน อย่างสิงคโปร์ก็ได้ 80 นะ เป็น top 10 ถามว่าทำไมเขาได้ 89 ก็ ถ้าแปลอีกอย่างก็คือ ก็มึงยังมีบ้างไง มันถึงไม่ได้เต็ม
อืม
ถูกไหม แต่จริงๆต้องบอกว่า เขาเนี่ย ไม่ยอมให้มันมีเลย แต่ว่ามันก็อาจจะยังมีรั่วไหล เพราะฉะนั้น ที่คนชอบพูดเสมอได้ยินใช่ไหมที่ไหนก็มีทั้งนั้น มันก็น่าจะจริง แต่ของเราเนี่ยเราได้กี่คะแนนรู้ไหมครับ ใครจำได้มา 36
อันดับที่122อ่ะผมจำไม่ผิด
อันดับประมาณ
เดา
110 กว่า
ครับครับ
เราเคยอยู่อันดับ 70 แล้วพอเรามีรัฐบาลปราบโกง รัฐธรรมนูญปราบโกง เราก็ไหลไปเรื่อยๆ แต่คะแนน to be fair นะ คะแนนไม่ได้เลวลงมันอยู่กับที่
ครับ
เพียงแต่ว่าคนอื่นเขาดีขึ้น อย่างอินโดนีเซียนี่พี่ปุ๊ก ตอนนี้ก็รู้สึกจะดีกว่าเราไปแล้ว เวียดนาม ซึ่งขึ้นชื่อว่าเลวมากก็ดีกว่าเราไปแล้ว
อืม
จีนเนี่ย คือคำคอร์รัปชันแปะเจี๊ยะเก๋าใต้โต๊ะ มันมาจากจีนทั้งนั้นแหละครับ จีนเดี๋ยวนี้ก็คะแนนดีกว่าเรา มาเลนี่เกิน 50 ไปแล้วครับ ซึ่งก็มาเลไม่ใช่ไม่มีโกงนะครับ เขาบอกว่าอย่าง 1MDB เนี่ย เป็นการโกงทีเดียวตั้ง 2,000 ล้านเหรียญนะ 60,000 ล้าน นะ ภายใต้ไอ้นายกคนที่แล้ว แล้วมันก็ยังมีข่าวลือว่ามหาเดียเนี่ย มหาเดนี่รวยกว่าทักษิณ4เท่า พวกในวงการแบงก์เขาก็ค่อนข้างจะรู้พวกอย่างปูตินเนี่ย มีคนบอกว่าที่อ้างว่าที่บอกว่า ไอ้ บิลเกตบัฟเฟตรวยที่สุดในโลก มีคนบอกว่าไม่ถึงครึ่งไอ้ปูตินอ่ะ
โอ้
ครับ เพราะฉะนั้นไอ้คอร์รัปชันแต่ผมขออนุญาตพูดนิดหนึ่ง คือสมัยที่รัฐบาล ที่คสช.แล้วบอกว่าจะเอาจริงเรื่องคอร์รัปชัน เขาก็เรียกผมให้เข้าไปร่างแผนการ ที่จะ ลดคอร์รัปชัน คือมันพิสูจน์แล้วว่าองค์คาพยพเก่าเนี่ยมันไม่ work ไอ้ปปท.ปปช.เท่านั้นมันไม่พอ มันต้องพยายามวาง ผมใช้คำว่าวาง ecosystem ที่จะทำให้คอร์รัปชันเกิดยาก รู้สึกเคยพูดไปแล้วนะครับ ก็คือทำยังไง คำแรกเลยคือต้อง เอาทุกอย่างขึ้นมาไว้ คือคอร์รัปชันมันเป็นเรื่องลับ เอาทุกอย่างมาไว้บนโต๊ะ มันก็จะทำให้เกิด ความโปร่งใสมากขึ้น และทำให้มีกระบวนการติดตามส่งเสริมภาคประชาสังคม สื่อให้เขาตามเรื่องนี้ ให้ผู้เชี่ยวชาญต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็ให้ Public นี่ได้รับ inform ตลอดเวลา ผมทำมาตรการไว้ 30 กว่ามาตรการ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะ อย่างเช่น เปลี่ยนการเปิดเผยข้อมูลจากเปิดเผยเชิงลับ คือพรบข้อมูลข่าวสารเดิมของเราเนี่ย ต้องถามนะเขาถึงจะบอก เขาเรียกเปิดเผยเชิงลับ และแถมดันมีข้อหนึ่งว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่พิจารณาว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคง กูก็บอกว่ากูไม่บอก เพราะมันเกี่ยวกับความมั่นคง ทุกอย่างมันมั่นคงได้หมดแหละครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลมันถึงไม่กระจาย เราต้องทำ Open Government นะฮะ ก็คือเปิดเชิงรุก ใน format ที่อ่านรู้เรื่อง และใน เขาใช้คำว่า Machine Readable วิธีเปิดเนี่ย มันต้องเอาไปวิเคราะห์ต่อได้เลย เพราะ AI เนี่ยมันจะช่วยเยอะเลยครับ เรื่องคอร์รัปชันเนี่ย อย่างนี้เป็นต้น แต่ของเราเนี่ย มันยังต้องทำเยอะครับ